โพเชมสกี้เหลืออีก3วิ จับหมุนซ้ายยิง สโล โอ้โห113 112เต้น เต้น โอ้โห
จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถดูเกม NBA แล้วก็เชียร์ไปพร้อมๆกับเพื่อน
มันแน่นอน
เตรียมพบกับ NBA Payback Official Partner ของ NBA เป็นแพลตฟอร์มที่จะทำให้ทุกคนได้ดูเกม NBA พร้อมฟังการพากย์ไทยของพวกเราทั้งสองคน
เพื่อนๆสามารถร่วมเชียร์และก็ร่วมพูดคุยกันแบบสดๆเพราะความสนุกของการรับชมกีฬาก็คือการได้รับชมไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น เพียงคลิกลิงก์ที่โปรไฟล์สมัครเป็นสมาชิกของช่อง 23 Mania แล้วก็รอการถ่ายทอดสดเกมตามตารางที่กำหนดไว้ เท่านี้เองค่ะ เพื่อนๆก็สามารถดูเกมไปพร้อมกับพวกเราแล้ว อย่ารอช้าคลิกที่โปรไฟล์สมัครเลยสวัสดีค่ะ
อย่ารอช้าคลิกที่โปรไฟล์สมัครเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมินตุกแอมมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็เข้าสู่ quarter สุดท้ายของฤดูกาลแล้วอีกไม่นานพวกเราก็จะได้รู้อันดับของแต่ละทีมแล้ว แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่พรุ่งนี้เพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดถ้าหากว่าใครเนี่ยยังไม่ได้สมัครเป็น member ในช่อง Playback ของเรา คลิกลิงก์ที่คอมเมนต์ด้านล่างหรือว่าที่โปรไฟล์ได้เลยนะคะ สมัครง่ายๆเพียงแค่ใช้อีเมลเท่านั้น เพราะว่าพรุ่งนี้ค่ะแอมิเน่เรามีแขกรับเชิญพิเศษ JO และชิเดชเครือที่ว่าอดีตนักบาสเกตบอลทีมชาติไทย
อืม
แล้วก็หนึ่งในจอมแม่นการยิง
จอมแม่น
3 คะแนนเนี่ยที่ดีที่สุดในประเทศไทยเคยมีมาแล้วค่ะพรุ่งนี้เราก็จะได้มานั่งคุยกับ JO จะให้
ครับ
JO เนี่ยแชร์ประสบการณ์การเล่นบาสระดับอาชีพของเขา รวมไปถึงเทคนิคการยิง 3 คะแนนโอ้ยน่าสนใจมากๆห้ามพลาดเด็ดขาดเลย
อืม
ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยอย่าลืมนะคะ ขอกำลังใจกันด้วยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวรอบลีกกันก่อนเลยค่ะเอมิเน่
พอพูดถึง Golden State Warrior นะครับเกมวันพรุ่งนี้ครับที่พวกเราสองคนจะพากนี้เนี่ยพวกเขาจะได้แอนดรูว์วิกกินส์กลับมาลงสนามทำการแข่งขันแล้วนะครับหลังจากที่ลาทีมไป4เกมนะครับเนื่องจากเหตุผลส่วนตัวเป็นเรื่องของครอบครัวในช่วงที่ไม่มีแอนดรูว์วิกกินส์เนี่ยทั้งทีมชนะ3แพ้1นะครับโดยมีโมเสสมูดี้ลงทำหน้าที่แทนซึ่งในส่วนของโมเสสมูดี้เนี่ยทางสตีฟเคอร์เขาก็ชื่นชมนะครับยามที่ไม่มีแอนดรูว์วิกกินส์เนี่ยก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ในอนาคตน่าจะมีโอกาสได้ลงสนามเพิ่มมากขึ้นแอนดรูว์วิกกินส์เนี่ยกลับมาร่วมทีมทำการซ้อมร่วมกับทีมแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับเมื่อวานทำให้ตัวของเขาเนี่ยพร้อมลงสนามในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอนแต่ในฤดูกาลนี้เนี่ยผลงานของแอนดรูว์วิกกินส์ไม่ค่อยดีครับเขาลงสนาม51เกมจาก60เกมที่ทีมทำการแข่งขันค่าเฉลี่ยในการทำแต้มอยู่ที่ 12.7 แต้มต่อเกมนี่ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยในการทำแต้มที่น้อยที่สุดในชีวิตการเล่น NBA ของแอนดรูว์วิกกินส์แล้วแต่ในช่วงหลังๆที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับนะครับว่าผลงานของแอนดรูว์วิกกินส์ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับถ้าเกิดเขายังคงทำได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับสมมุติว่าวันพรุ่งนี้กลับมาแล้วยังมีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องเชื่อเหลือเกินว่าฤดูกาลที่เหลืออยู่ของ Golden State Warrior เนี่ยสนุกแน่นอนและเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ในช่วงท้ายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา Golden State Warrior ในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นเกมแรกของพวกเขาเลยนะครับที่ไม่มีนักกีฬาบาดเจ็บเลยแม้แต่คนเดียวเรียกว่าขุมกำลังเนี่ยครบพร้อมมากๆเลยแต่ในขณะที่ทาง Milwaukee Bucks นะครับพวกเขายังไม่แน่ใจครับว่าสถานะในการลงสนามของยานิส อันเตโตคุมโปจะเป็นยังไง ล่าสุดก็คือ questionable นะครับหรือว่าโอกาสในการลงสนาม 50-50 เนื่องจากยานิสเนี่ยมีอาการเจ็บๆบริเวณเอ็นร้อยหวายที่เท้าซ้ายนะครับใครที่ดูโลกออนไลน์อยู่เนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่ามีกล้องจับอยู่จังหวะที่เขาซ้อมอยู่เนี่ยจังหวะที่จะพยายามจะเน้นการยิงจะลอง take ยิงอยู่เนี่ย ยานิสต้องหยุดเลยนะครับเพราะว่าเขารู้สึกเจ็บนี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเลยในส่วนของคริสมิลตันก็ยังไม่พร้อมลงสนามแต่อย่างใดครับเรายังไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับมาได้เมื่อไหร่
ค่ะ ทีนี้เราขยับไปดูในส่วนของ Miami Heat บ้างนะคะ ที่มาเงียบค่ะ แต่แบบโอ้โหมาดีในทุกๆฤดูกาลเลยนะ ล่าสุดก็เสริมตัวผู้เล่นได้อย่างดีมาก ได้ตัวแพตตี้มิลส์ที่ Atlanta Hawks ใน waive สัญญาเป็น free agent มาร่วมทีมจนกระทั่งจบฤดูกาลแพตตี้มิลส์สามารถเล่นกับ Miami Heat ค่ะ ได้ทั้งในช่วง Play In แล้วก็ Play Off เลยทีเดียว ถึงแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยในตอนนี้แพตตี้มิลส์จะอายุ 35 ปีแล้ว แต่การยิง 3 ในระดับ 38-39% และก็ประสบการณ์ระดับแชมป์ของเขามีประโยชน์ต่อ Miami Heat แน่นอนเขาเคยคว้าแชมป์กับ San Antonio Spurs นะคะเอาชนะฮีทมาได้นี่แหละค่ะในปี 2014 ก็มารอติดตามชมผลงานของเขากับทางทีม Miami Heat กันนะคะ
ทีนี้เราไปต่อที่การบาดเจ็บสักหน่อยนะครับโดโนแวนมิเชลครับล่าสุดของคลิฟแลนด์คาเวียสตัวของเขามีการฉีดเกล็ดเลือดเข้มข้นของตัวเองนะครับเพื่อไปรักษาอาการบาดเจ็บอาการอักเสบบริเวณหัวเข่าด้านซ้ายของตัวเขาในช่วง 3 เกมข้างหน้าเนี่ย ในช่วง 3 เกมข้างหน้ารวมเกมวันนี้ด้วยเนี่ยเรายังคงไม่ได้เห็นโดโนแวนมิเชลนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าผลงานของโดโนแวนมิเชลเนี่ยสุดยอดมีลุ้นติด All NBA ได้แบบสบายๆเลยนะครับผลงานของตัวเขาอยู่ที่ 28 แต้ม 5.4 rebound 6.2 assist 6.2 assist เนี่ยถือว่าเป็นการ assist ที่มากที่สุดในชีวิตของตัวเขาเลยนะครับแต่ปัญหาคืออะไรปัญหาคือการบาดเจ็บเนี่ยแหละครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยทาง NBA เขาออกมาตั้งกฎเกณฑ์ใหม่นะครับว่านักกีฬาจะต้องลงสนามอย่างน้อย 65 เกมไม่อย่างนั้นจะไม่มีสิทธิ์ลุ้นในการติด All NBA หรือว่าการคว้ารางวัลอย่าง MVP แบบนี้โดโนแวนมิเชลตอนนี้เขาลงสนามทั้งหมด 47 เกมนะครับจาก
ค่ะ
61 เกมรวมเกมวันนี้ด้วยที่ Cleveland Cavaliers ลงสนามทำการแข่งขันนั่นหมายความว่าฤดูกาลยังคงเหลืออีก 21 เกมตัวของโดโนแวนมิเชลเนี่ยต้องการอีก 18 เกมนะครับที่จะต้องครบ 65 เกมหมายความว่าเขาจะมีโอกาสพักอีกแค่ 3 เกมเท่านั้นเองถ้าเกิดมากไปกว่านี้เนี่ยนั่นหมายความว่าโดโนแวนมิเชลหมดสิทธิ์ลุ้นในการติด All NBA แล้วก็ลุ้นในการคว้า MVP ทันทีครับ
เหลือแค่ 3 เกมเนี่ยน้อยมาก ๆ เลยค่ะไอ้มิเน่โอ้โห
น้อยมากครับ
เสียดายแทนโดโนแวนมิเชลจริงๆ ถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นนะคะ พอพูดถึงโดโนแวนมิเชลเราเข้าสู่เกมแรกกันเลยค่ะ Cleveland Cavaliers รับการมาเยือนของ Boston Celtics เป็นการเจอกันครั้งที่ 3 ครั้งสุดท้ายแล้วของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้ Cleveland Cavaliers ในวันนี้พวกเขาไม่มีโดโนแวนมิเชลแล้วก็ไม่มีแม็กซ์ สตรูซจอมแม่นด้วยเนื่องจากมีอาการเจ็บๆบริเวณเข่าทางทีมก็เลยให้เบรกไปก่อน เริ่มเกมมาแน่นอนค่ะเป็น Boston Celtics ที่ตัวหลักอยู่ครบนะคะ เดินหน้าโกยแต้มเป็นว่าเล่นค่ะ ทั้งเจสันเททัมพอซิงกิสยิง 3 แล้วก็ข้ามในได้ดี โดยมีเจเรนบราวน์คอยเสริมอีกคนหนึ่งจบครึ่งแรก celtics นำอยู่กว่า 10 แต้มพอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะ celtics ก็ยังเร่งเครื่องนี้ห่างออกไปบางช่วงห่างกว่า 22 แต้มแฟนๆ celtics ทั่วโลกที่ดูเกมไม่อยู่ก็กะว่าเกมนี้น่าจะชนะแบบสบายๆแล้ว แต่มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าดีนเวดในกายร่างเป็นดีเวดกดแต้มรัวๆ ร่วมกับทุกคนในทีมกลับมานำแล้วก็เอาชนะไปได้แบบช็อกแฟน celtics ทั้งโลก 105-105 104 แม้ celtics จะชนะซีรีส์ฤดูกาลปกติ 2-1 แต่เกมวันนี้ต้องยอมรับว่าช็อกจริงๆ เกิดอะไรขึ้นกับเต็งหนึ่งแชมป์ของเราคะไอมิเน่
เกมแบบนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นเกมที่แฟนๆส่วนมากและก็สื่อเนี่ยยังคงข้องใจว่า celtics จะมีดีพอหรือเปล่าที่จะคว้าแชมป์ NBA
อืม
เพราะว่าพวกเขาเนี่ยนำแล้วมาพลาดแบบนี้ครับจริงๆแล้วทีม celtics เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่โอ้โหแข็งแกร่งทุกประตูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวจริงทั้ง5คน6 คนเนี่ยแหละตั้งแต่เข้าสู่ปี
ค่ะ อือฮึ
2024 มานี่เนี่ยนะครับการเล่นเกมบุกของ celtics ถือว่าเป็นทีมอันดับหนึ่ง สถิติของพวกเขาก็อันดับหนึ่งยาวมาโดยตลอดแทบจะไม่มีข้อผิดพลาดการพ่ายแพ้ในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการพ่ายแพ้เกมที่ 7 เท่านั้นเองนะครับตั้งแต่เข้าสู่ปี 2024 พวกเขาชนะมา 11 เกมติดครับและในเกมวันนี้เนี่ยไม่มีทั้งโดโนแวนมิเชลไม่มีทั้งแม็กซ์ สตรูสอย่างที่แอดมินตูนพูดพวกเขาไม่ควรพลาดเลยทั้งที่นำถึง 22 แต้มนะครับมากไปกว่านั้น celtics เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีนักกีฬาถึง 3 คนนะครับที่มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มทะลุ
ค่ะ
20 แต้มขึ้นไปเรียกว่าแค่ 3 คนนะครับเจสันเททัมเจเรนบราวน์แล้วก็คริสตัปปอร์เซงกิสเนี่ย3คนนี้เนี่ยก็ทำแต้มร่วมกว่า 70 แต้มเข้าไปแล้วอ่ะในวันนี้ทั้ง 3 คนเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแม้ว่าเดริกไวท์วันนี้แต้มจะไม่ค่อยเดินแต่เกมรับของเดริกไวท์ยอดเยี่ยมวันนี้บล็อกไปถึง 4 ครั้งช่วยทีมทั้ง rebound ช่วยทีมทั้ง assist นะครับร่วมกับจูรูฮอยเดย์ที่พยายามเสริมทั้งเกมรุกก็เกมรับในภาพรวมของทีมแต่ทัพสำรองของ celtics วันนี้มีปัญหาครับทั้งทีมรวมกันนะครับในส่วนของทัพสำรองเนี่ยเป็นรองดีนเวดคนเดียวด้วยซ้ำไปครับแบบนี้เนี่ยเหนื่อยมากๆเลย celtics เนี่ยนำมาดีมาโดยตลอดเลยนะครับแต่พวกเขาได้มาพลาดในช่วง quarter สุดท้ายใครจะเชื่อครับว่า celtics ที่มีพลังในการทำแต้มเป็นอันดับหนึ่งของลีกนะครับตั้งแต่เข้าสู่ปี 2024 พวกเขามีเพียงแค่ 17 แต้มเท่านั้นเองในขณะที่ดีนเวดคนเดียวนะครับกดคนเดียวถึง 20 แต้มใน
อืม
quarter ที่ 4 ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยช่วง play สุดท้ายนะครับที่แฟนๆข้องใจครับจังหวะที่กรรมการมีการ overturn นะครับหลังจากที่ทางคลิฟแลนด์คาเวียสมีการขอ coach challenge
ค่ะ
จังหวะนั้นเนี่ยทางเจสันเททัมเขาพยายามจะยิงนะครับแต่จังหวะที่เขายิงเนี่ยขาของเขาเนี่ยมีการยืดเตะออกไปนะครับแล้วก็ไปโดนตัวของดาเลสกาแลนตอนแรกในกรรมการให้ฟาวล์แต่หลังจากที่มีการ challenge มีการดูภาพช้าเขาก็กลับคำตัดสินนะครับเพราะบอกว่าจังหวะที่เจสันเททัมเนี่ยเตะขายืดออกไปเนี่ยไปโดนตัวไปมีการปะทะกับดาเลสกาแลนซึ่งถือว่าเป็นการปะทะที่อยู่ในขอบเขตนะครับดาเลสกาแลนเนี่ยไม่ได้ฟาวล์ใดๆทั้งสิ้นก็เลยทำให้ทาง
ค่ะ
celtics เนี่ยไม่ได้ฟาวล์เจสันเททัมไม่ได้ยิงลูกโทษต้องมา jump ball พอ jump ball เสร็จเนี่ยเวลาก็ไม่มากพอครับในท้ายที่สุดก็แพ้ไป
น่าเสียดายจริงๆนะคะในช่วงที่เขาโดน run นะคะ celtics น่าจะพยายามเจาะวงในแล้วก็ drive เข้าไปทำแต้มให้มากกว่านี้แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาพยายามยิง3คะแนนโดยเฉพาะเจสันเททัมแล้วก็พลาดไปทีนี้เรามาดูคลีฟแลนด์คาวาเลียสกันบ้างค่ะมิเดโอ้โหเกมวันนี้สุดยอดจริงๆตัวหลักเนี่ยก็ขาดไปทำได้ยังไงอะเนี่ย
ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเกมวันนี้เนี่ยต้องชื่นชมหัวใจนักกีฬาทุกคนที่เหลืออยู่ในสนามครับต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยการที่พวกเขาขาดโดโนแวนมิเชลไปเนี่ยนะครับค่าเฉลี่ยในการทำแต้มระดับ
อืม
28 แต้มต่อเกมหายไปเนี่ย
ค่ะ
เรียกว่าทีมถึงกับเอียงเลยนะครับแต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยทางคลิฟแลนด์คาเวียสเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มี นักกีฬาถึง 6 คนในทีมนะครับที่มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มอย่างน้อยนะครับ 12 แต้มขึ้นไป นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ในทีมเนี่ยมีความสมดุลมีการกระจายการทำแต้ม
อืม
โดยมีโดโนแวนมิเชลเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของทีมการทำแต้มเลยค่อนข้างสูง และในเกมวันนี้เป็นอีกเกมหนึ่งครับที่พวกเขาแสดงให้เห็นว่าคนที่เหลืออยู่เนี่ยสามารถก้าวขึ้นมาเสริมได้นะยามที่ไม่มีโดโนแวนมิเชลโดโนแวนมิเชลพลาดการลงสนามในวันนี้เป็นเกมที่
อืม
14 ของฤดูกาลยามที่ไม่มีโดโนแวนมิเชลในสนามนะครับคลิฟแลนด์คาวาเลียร์สชนะ 8 แพ้ 6 ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับและเพื่อนๆลองดูนะครับไม่มีทั้งโดโนแวนมิเชลไม่มีทั้งแม็กซ์สตรูสไม่พอเข้าสู่ควอเตอร์ที่
อืม
3 ตัวของเอเวนโมบรีมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าซ้ายนะครับต้องออกจากเกมการแข่งขันคลิฟแลนด์คาวาเลียร์สก็ค่อยๆโดนนำห่างไปเรื่อยๆนะครับระดับ 22 แต้มเราก็คิดว่าจบ แต่พวกเขาไม่ยอมจบครับเป็นอย่างที่แอดมินตุนพูดเป๊ะเลยครับดีนเวดกลายร่างเป็นดีเวดครับใครจะเชื่อว่าดีนเวดนะครับตลอดทั้งเกมเนี่ยมีเพียงแค่ 3 แต้มแต่พอเข้าสู่ควอเตอร์ที่
ค่ะ
4 กดคนเดียวถึง 20 แต้มมีการยิง
อืม
3 คะแนนลงไปถึง 5 ลูกและลูกสุดท้าย play สุดท้ายครับลอยมายัดห่วงครับลูกนั้นเนี่ยถือว่าเป็น winning shot ให้กับคลิฟแลนด์คาวาเลียร์สได้เลย
อ๋อ
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับพวกเราเพิ่งเห็นแม็กซ์สตรูสนะครับที่ยิง 3 คะแนนในช่วงควอเตอร์ที่ 4 แบบนี้ 5 ลูกติดเช่นเดียวกัน
นั่นน่ะสิใช่
นำทีมที่ตามกว่าระดับ 20 แต้มนะครับกลับมาชนะดัลลัสแมฟเวริกส์ครับวันนั้นลูก้าจ่อยไปเลย
อืม
วันนี้คล้ายๆกับวันนั้นเลยครับแค่เปลี่ยนเป็นดีนเวดหลังจากจบเกมเนี่ยนะครับมีการให้สัมภาษณ์เพื่อนๆก็มารุมครับเอาน้ำราดเพราะว่าร้อนแรงไม่ต่างกับแม็กซ์สตรูสในวันนั้นเลยดาเลียสกาแลนที่ครั้งสุดท้ายที่เจอกับ celtics นะครับในวันนั้นเนี่ยเขามีการชนกับทางคริสแตปปอเซงกิสและก็กรามหัก
ค่ะ
ต้องเบรกยาวพักไปกว่า 19 เกมนะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็พยายามทำเต็มที่ 16 แต้ม 11 แอสซิสต์นะครับถือว่าเป็น double double ร่วมกับจาเรตอาเลนครับพอไม่มีเอเวนโมบรีจาเรตอาเลนเนี่ยก็ยังคงพยายามทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่นะครับ 21 แต้ม 12 rebound นี่ก็ double double เช่นเดียวกัน ทุกคนในทีมวันนี้ร่วมกันต่อสู้ได้อย่างดีมากๆเลยครับเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมอีกเกมหนึ่งของพวกเขาในฤดูกาลนี้
ตูนว่าพวกเขายังมีโอกาสนะคะแย่งอันดับ 2 กับทางทีม Milwaukee Bucks เป็นอีกทีมหนึ่งที่มาดีเหลือเกินค่ะ เราไปต่อกันที่คู่ใหญ่ของวัน Phoenix Suns เดินทางไปเยือน Denver Nuggets เป็นการเจอกันครั้งที่ 2 จาก 3 ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลนี้ ครั้งแรกเป็น Denver Nuggets ที่บุกไปคว้าชัยชนะได้ที่บ้านของ Phoenix Suns Suns วันนี้ไม่มีเดวินบุ๊กเกอร์นะคะ เนื่องจากมีอาการเจ็บบริเวณข้อเท้าก็ให้รอยโซนิลลงแทน เริ่มเกมมา Phoenix Suns ด้วยการยิง 3 คะแนนที่ดีเหลือเกินค่ะของเกรสันแอลเลนร่วมกับระยะกลางของ KD Nuggets จึงคงเดินเกมบุกผ่าน Big Three ของตัวเองพอเข้าสู่ควอเตอร์ที่ 2 เกมบุกของ nuggets ก็ตื้อไปนะคะ กลายเป็นซันเนี่ย run ชุดใหญ่นำโดย KD จบครึ่งแรกเนี่ยนำอยู่กว่า 15 แต้มพอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะซันเนี่ยยังคงเดินหน้าเกมบุกได้เป็นอย่างดีหนีห่างไประดับ 22 แต้มก่อนที่ nuggets จะเปิดโหมดแชมป์เก่านะคะ ไล่ตามมาเหลือเพียงแค่ 9 แต้มเท่านั้น เข้าสู่ควอเตอร์สุดท้ายเป็นควอเตอร์ที่ฟีนิกซ์ซันในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ดีตลอดทั้งฤดูกาลและในเกมวันนี้ก็เป็นแบบนั้นเช่นเคยค่ะ
จริง
KD ยิงพลาดรัวๆแบบไม่น่าเชื่อกลับมาโดน denver nuggets แซงอย่างดีนะคะ ที่ KD ยิง 3 คะแนนลูกสำคัญลูกสุดท้ายได้ ตีเสมอแล้วก็ไปวัดต่อในช่วงต่อเวลาค่ะพอเข้าสู่ช่วงต่อเวลาก็เหมือนซันเนี่ยฟื้นคืนชีพเลยนะคะ พวกเขาได้ทั้ง KD แบรดลีย์บิลช่วยกันยิง 3 แล้วก็ช่วยกันข้ามยิงระยะกลางมาแบบครบถ้วน ยื้อเอาชนะ denver nuggets ไปได้แบบเหนื่อยเลยทีเดียว 117-107 ตีเสมอซีรีส์ฤดูกาลปกติ 1-1 แอดมินเอเนี่ยปลื้มมากเลยวันนี้ฟีนิกซ์ซันสามารถจุดชัยชนะ denver nuggets ไว้ที่ 6 เกมติด โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะ denver nuggets
สำหรับ Denver Nuggets ในวันนี้พวกเขาเกือบจะ comeback win สำเร็จนะครับ ถ้าเกิดลูก 3 คะแนนสุดท้ายในเวลาปกติของ KD ไม่ลง ก็อาจจะจบตั้งแต่เวลาปกติแล้วล่ะครับ
งานเข้าเลยจริงๆใช่
Denver Nuggets วันนี้เนี่ยมีปัญหาในช่วง quarter ที่ 2 เกมบุกค่อนข้างตื้อนะครับ แล้วก็เข้าสู่ช่วงต้น quarter ที่ 3 กว่าจะมาค่อยๆ ฟื้นตัวเองได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างช้า โดนนำห่างระดับ 22 แต้ม นิโคลาโยคิชในเกมวันนี้ถือว่าผิดฟอร์มไปนิดนึงนะครับ
ค่ะ
การทำแต้มการ rebound เนี่ยยังคงสุดยอดนะครับ วันนี้ทำไป 25 แต้ม 16 rebound แต่ว่าการ assist ของเขาวันนี้มีแค่ 5 turnover ไปถึง 7 turnover เยอะกว่า assist ของตัวเองแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ แน่นอนครับสำหรับนิโคลาโยคิชนานๆทีเราจะเห็นฟอร์มของนิโคลาโยคิชเป็นแบบนี้นะครับต้องให้เครดิตในการเล่นเกมรับของฟีนิกซ์ซันส์ที่ทุกคนเนี่ยพยายามช่วยกันรุมช่วยกันพยายามทำให้นิโคลาโยคิชเล่นยากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คู่หูของเขาอย่างจามาลเมอรี่เนี่ยวันนี้ก็ทำเต็มที่มากๆนะครับทำไปถึง 28 แต้ม แล้วก็ยังมีทั้งการ rebound การ assist นะครับวันนี้ rebound ไป 7 ครั้ง assist ไปอีก 9 ครั้งทำทุกอย่างให้กับทางทีมเราจะเห็นเลยว่าจามาลเมอรี่เนี่ยเดี๋ยวก็ยิงระยะกลางนะครับเดี๋ยวก็ลุยเข้าไป tip in อะไรทำทุกอย่างให้กับทาง denver nuggets มากๆเลย ตัวของไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์วันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแม้ว่าจะไม่ได้เฉียบคมเหมือนในเกมที่เจอกับ LA Lakers ที่ยิง field goal ระดับ 100% วันนี้ก็ยังคงทำแต้มได้แต่ระดับ 20 แต้มนะครับสมกับเป็น option 3 ของทีม แต่น่าเสียดายที่แอรอนกอร์ดอนวันนี้เกมบุกของเขาอาจจะแผ่วไปนิดหนึ่ง การยิง field goal การทะลุวงในวันนี้น้อยเกินไปครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวของเขาเนี่ยอาจจะเหนื่อย เพราะว่าตลอดทั้งเกมเนี่ยต้องพยายามตามเล่นเกมรับใส่ kevin durant ตลอดทั้งเกมเลยนะครับแล้วก็ต้องให้เครดิต แล้วก็ต้องชื่นชมการเล่นของแอรอนกอร์ดอนมากๆเลย เพราะว่าแอรอนกอร์ดอนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาจะทำให้ kevin durant เนี่ยยิงยากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพียงแต่ว่าการเล่นของ KD นี่คือสุดยอด แม้ว่าเราจะเห็นเขายิงพลาดรัวๆก็ตามนะครับ แต่ในท้ายที่สุดจังหวะบีบๆจังหวะที่ทีมต้องการ KD ก็ยังคงทำได้ แอรอนกอร์ดอนก็ทำเต็มที่แล้วครับ ร่วมกับ KCP Kentavious Caldwell-Pope นะครับที่วันนี้เนี่ยช่วยยิง 3 คะแนนดีมาก ช่วยเล่นเกมรับวงนอกนะครับ พยายามป้องกันทำทุกอย่างให้กับทางทีม ทัพสำรองที่โดดเด่นวันนี้อีกคนหนึ่งก็คือตัวของเพตันวัตสัน วันนี้เราเห็นการบล็อกนะครับสองครั้งงามๆเลย แล้วก็มีการป้องกันการขโมย ถ้าเกิดในอนาคตสามารถพัฒนาการยิงของตัวเองมาได้ ทั้งตัวของเขาแล้วก็คริสเตียนบราวน์เนี่ยจะต้องก้าวขึ้นมาเป็นทัพเสริมที่ดีให้กับทางทีม denver nuggets ในอนาคตอย่างแน่นอน denver nuggets ในวันนี้เนี่ยพวกเขาพลาด turnover เยอะเองนะครับถึง 15 ครั้ง
ค่ะ
โดนเปลี่ยนเป็นแต้มถึง 18 แต้ม อย่างที่บอกครับว่าไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ ปกติแล้ว denver nuggets เนี่ยไม่ได้ turnover เยอะขนาดนี้นะครับ มันก็เลยทำให้เกมบุกของพวกเขาไม่ค่อยต่อเนื่อง บางช่วงโดนนำห่างอย่างที่บอก และอีกจุดหนึ่งก็คือแต้มจากจุดโทษครับ วันนี้ทาง Phoenix Suns ทำได้ดีกว่า มีการทะลวงวงในเก็บฟาวล์นะครับ แล้วก็เก็บแต้มจากจุดโทษ 2 จุดนี้เนี่ยนะครับเป็นปัญหาทำให้ทาง Denver Nuggets พลาดไปในวันนี้
ใช่ค่ะ Denver Nuggets นะคะ ฟอร์มแบบนี้แฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยไม่ได้เห็นกันบ่อยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องชื่นชมเกมรับของ Phoenix Suns และในส่วนของ Phoenix Suns ค่ะวันนี้ประทับใจมากแค่ไหนกันเนี่ย
สุดยอดครับ ประทับใจเหลือเกินโดยเฉพาะฟอร์มของ KD ในช่วงต่อเวลา
<laughs> ค่ะ เฉพาะช่วงต่อเวลาใช่ไหม
ช่วง quarter ที่4เนี่ยอยากจะลืมเพราะว่ายิงยังไงก็ยิงไม่ลงเลยไม่น่าเชื่อเลย
<laughs> หมดแล้วหมดอีกค่ะ
ปัญหาหลักๆของ Phoenix Suns ในฤดูกาลนี้นะครับมีอยู่ 2 เรื่องเลยที่ชัดเจนเหลือเกิน เรื่องแรกก็คือปัญหาเรื่องสภาพร่างกายของ Big Three ทั้ง 3 คน คนหนึ่งหายจากการบาดเจ็บอีกคนหนึ่งก็เจ็บ รวมถึงเกมวันนี้ด้วยเนี่ยนะครับ Phoenix Suns ลงสนามเกมที่ 62 ของฤดูกาลแต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า Big Three ทั้ง 3 คนนะครับไม่ว่าจะเป็น KD Booker หรือว่า Bradley Beal ทั้ง 3 คนเล่นร่วมกันได้เพียง 23 เกมเท่านั้นเอง เป็นตัวของ KD เล่นร่วมกับ Booker เนี่ย 20 เกม kevin durant เล่นร่วมกับ Bradley Beal 2 คนนะครับรวมเกมวันนี้ด้วยเป็นเกมที่ 6 kevin durant ลงคนเดียวไม่มี Bradley Beal ไม่มีเดวินบุ๊กเกอร์ทั้งหมด 6 เกม แล้วก็ในส่วนของเดวินบุ๊กเกอร์กับแบรดลีย์บิลเนี่ยอีก 4 เกม มันก็เลยไม่มีความต่อเนื่อง ในจุดนี้เนี่ยนะครับเป็นปัจจัยหลักเลยว่าทำไมบรรดาสื่อและก็แฟนๆส่วนมากอย่างพวกเราเนี่ยไม่ค่อยให้ความเชื่อถือของ Phoenix Suns ครับที่จะมีโอกาสคว้าแชมป์ได้ แล้วก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าส่วนตัวก็มองแบบนั้นเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าเกิดพวกเขายังไม่มีความต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะ Big Three ทั้ง 3 คน โอกาสที่จะคว้าแชมป์ของ Phoenix Suns ก็ริบหรี่เช่นเดียวกัน และอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นคือปัญหาในการเล่น quarter ที่ 4 ไม่รู้เป็นอะไรจริงๆครับนี่ดีมาตลอด3
อืม
quarter อยู่ดีพอเข้าสู่
ค่ะ
quarter ที่ 4 การยิงต่างๆ เหมือนมือไม้แข็งไปหมดรวมถึง KD ด้วย
อือฮึ
วันนี้ทั้ง quarter เนี่ยนะครับมีเพียงแค่ 12 แต้ม kevin durant ถ้าเกิดไม่ยิง 3 คะแนนลูกทีเด็ดลูกสุดท้ายเนี่ยนะครับไปยื้อในช่วงต่อเวลา
อืม
Phoenix Suns ก็เรียบร้อย พวกเขาถือว่าเป็นทีมที่โดนคู่แข่งทีมตรงข้ามทำแต้มใน quarter ที่
อือฮึ
4 มากที่สุดของลีกแล้วนะครับ แต่ใครจะเชื่อครับ พอเข้าสู่ช่วงต่อเวลาเป็นเหมือนที่แอดมินตูนพูดเป๊ะเลยครับ เหมือนฟื้นคืนชีพ
อืม
มือไม้แข้งขานี่มันค่อนข้างแบบผ่อนคลายไปเยอะแล้วโอ้ยผ่าน quarter ที่ 4 มาได้
สงสัย
kevin durant เนี่ยกดคนเดียวถึง 8 แต้มนะครับจาก 35 แต้มที่ตัวเองทำได้
ค่ะ อือฮึ
แต้มเนี่ยเท่ากับเบอร์เสื้อแข่งของตัวเองเลย 8 แต้มที่เขาทำได้เนี่ยมากกว่า Denver Nuggets ทั้งทีม และเพื่อนๆลองดูแบรดลีย์บิลนะครับแบรดลีย์บิลในช่วงต่อเวลาก็ทำคนเดียว 5 แต้มจาก 16 แต้มที่ตัวเองทำได้ 5 แต้มเนี่ยก็เท่ากับ Denver Nuggets ทั้งทีมในช่วงต่อเวลาเช่นเดียวกัน จาก quarter ที่ 4 ที่ทั้งทีมเนี่ยนะครับพยายามยิงถึง 24 ครั้งลงไปเพียงแค่ 2-3 ครั้งเท่านั้นเองมั้งครับ
อืม
ไปไปมาๆพอเข้าสู่ช่วงต่อเวลาโอ้โหยิงกันโชโชโชยิงกันโป้งโป้งโป้งเรียบร้อยเลย และอีกคนหนึ่งที่ไม่ชื่นชมไม่ได้นะครับนั่นคือเกรสันแอลเลน
ค่ะ
อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเกมหรือว่าจะเป็นในช่วงพอดแคสต์ว่าเกรสันแอลเลนในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าเป็น non-star player ที่โดดเด่นจริงๆ
อืม
ในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่ามีฤดูกาลที่สุดยอดที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเกรสันแอลเลนเอง วันนี้เขายิง 3 คะแนน 8 ลูกแรกเนี่ยไม่พลาดเลยนะครับ
จริงงงเลยอะตูน
โชโชโช8ลูกเลยเพิ่งมาพลาดในช่วงท้ายอาจจะกำลังขาอาจจะหมดไป
ค่ะ
ทั้งเกมทำไป 28 แต้มนะครับทำให้เขาสามารถยิง 3 คะแนนลงอย่างน้อย 8 ลูกนะครับ เป็นเกมที่ 5 แล้วในฤดูกาลนี้ นี่คือมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม Phoenix Suns ตั้งแต่ที่ก่อตั้งมาเลย และอีกคนหนึ่งครับยูเซิร์ฟเนอร์คิชยูเซิร์ฟเนอร์คิชในเกมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
rebound ถึง 31 ครั้ง ถือว่าเป็นการ rebound ที่มากที่สุดในชีวิต และก็มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม Phoenix Suns และก็มากที่สุดของ NBA ในรอบ 14 ปีหลังสุด
อือฮึ
แต่ในเกมวันนี้เนี่ยเป็นรองครับเป็นรองนิโคลาโยคิชในช่วง 6 เกมหลังสุดที่เจอกับนิโคลาโยคิชเนี่ย foul out ไปถึง
ค่ะ
3 แล้วก็ฟาว 5 อีก 3 ครั้ง
อือฮึ
เรียกว่าต่อกรไม่ไหวจริงๆนะครับ ทั้ง 2 คนเนี่ยเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกันมาก่อนในสมัยที่อยู่ denver nuggets แต่แล้ว ยูเซิร์ฟเนอร์คิชเนี่ยมีอาการบาดเจ็บ ทางทีมก็ให้นิโคลาโยคิชลงมาเป็นตัวจริงแทน หลังจากนั้นเริ่มเห็นฟอร์มของนิโคลาโยคิชครับ และเขาก็เลือกเลยบอกโอ้โหรู้สึกว่านิโคลาโยคิชเนี่ยคือคนที่ใช่
อืม
ในท้ายที่สุดก็ trade ยูเซิร์ฟเนอร์คิชไป จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับทั้งสองคนก็มาต่อสู้ร่วมกัน และเราก็เห็นจริงๆนะครับว่าเขาสู้นิโคลาโยคิชไม่ได้จริง ๆ แต่ทางยูเซิร์ฟเนอร์คิชเองเนี่ยก็พยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วครับ จริง ๆ ตอนที่ฟาวล์ที่ 4 เนี่ยนะครับแฟรงค์โวเกอร์หัวหน้าโค้ชเนี่ยต้องการจะให้ยูเซิร์ฟเนอร์คิชเนี่ยเบรกไปก่อน
อือฮึ ค่ะ
แต่ทางยูเซิร์ฟเนอร์คิชเองเนี่ยบอกเลยว่าโค้ชจะเพิ่งเอาตัวเขาเบรกเลย เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะปล่อยเพื่อนๆร่วมทีมตอนนี้ได้
อืม
เพราะว่าการ rebound แล้วก็การโจมตีวงในของ denver nuggets กำลังมาอย่างต่อเนื่อง
ก็จริงของเขานะ
จริงครับ แต่ในท้ายที่สุดก็โดนฟาวล์ครั้งที่ 5 ก็ต้องออกไปนั่งยาว
อืม
พอกลับมาอีกทีก็ฟาวล์ครั้งที่ 6 แล้วก็ออกไป
ครั้งที่ 6 อืม
ไม่ไหวครับ พอไม่มียูเซิร์ฟเนอร์คิชที่ foul out ออกไปนะครับ ก็ต้องชื่นชมการเล่นของดรูยูแบงค์ที่ลงมาปุ๊บเนี่ยโหมีความกระตือรือร้น มีความกระฉับกระเฉง ช่วยไปปักวงในช่วยแย่ง rebound ช่วยพยายามชนทำทุกอย่างได้ดีมากๆเลยครับ แม้ว่าจะเป็นรองนิโคลาโยคิชแค่ไหนก็ตามครับ ก็ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม ชัยชนะวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นชัยชนะที่ Phoenix Suns ต้องการเหลือเกิน
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องเจอกับบอสตันเซลติกส์นะครับอีก
อืม
2 ครั้ง
โหดมากเลย
โหดมากๆครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกัน วันนี้เนี่ยสร้างความสุขให้กับแฟนๆ Phoenix Suns ได้อย่างมากมายเลยแหละครับ
เอาพอเราไม่ต้องยิ้มแล้ว <laughs> เป็นเกมที่มินเอเนี่ยลุ้นระทึกแล้วก็ดูท่าทางเขาคงมีความสุขมากๆนะคะ
โอ้โหลุ้นมาก
ทีนี้ค่ะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยจับตามองทีมเหล่านี้กันหน่อยนะคะ Dallas Mavericks ตอนนี้แพ้ 3 เกมติดแล้วค่ะ วันนี้แพ้ Pacers คาบ้านเลยแม้ลูก้าจะสามารถทำ Triple Double ได้ทำให้ตอนนี้ค่ะ
อืม
LA Lakers แล้วก็ Golden State Warriors มีโอกาสที่จะไล่บี้ขึ้นมาอันดับของ
มีความหวัง
Dallas Mavericks แล้วนะคะ จับตาดูดีๆเพื่อนๆ Orlando Magic นะคะ วันนี้ก็ชนะ Charlotte Hornets ค่ะขึ้นมาอยู่อันดับที่ 4 เลยนะคะทำให้ Orlando Magic มีผลงานชนะมากกว่า 50% ถึง 10 เกม แล้วก็เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2012 นานมากๆเลยนะคะ ในฤดูกาลนี้
อืม
Orlando Magic เนี่ยมาดีจริงๆ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ตอนนี้มันเหลือเกินทั้งฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตกกำลังบี้อันดับกันมันมากๆ เพื่อนๆ คิดว่าอย่างไรบ้างคะ ไม่อยากพลาดความมันเนี่ยอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือทีเด็ดของเรา 23mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ